ได้น้องเตี้ย ไปไกลบ่มื้อนี้
ไป
ไกล ไกลส่ำใด หากเตะเมา เมารถคือกินอิ่ม หึ เมารถคือกินอิ่ม
กินอิ่ม
กินอิ่ม
นั่งรถขึ้น
ขี่อะไรก็เมาวันนี้เนาะ
เดินกลับมา
<laughs>
ทางเก่าแล้วไกลกว่า
อืม เอาไกลอยู่หากทางยาก ทางมันก่อยคือเก่าเห็นเจ้าให้สิเมาแล้ว
ตำรวจหยุด
อืม ย่านบ่ เอ้ยเพิ่นถามจังซี่กันเนาะ ได้ก่อนสบายดีบ่ดุงก่อน
สบายดี
สองมือสองมือ เอ
สบายดี
อได้ยังอ่ะ เออได้ของเล่นเนาะ เออเออเออ โอ้ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะพาทาง <coughs> อาจารย์เนาะ อ่ามาแวะพี่น้องเอ้ยเนาะทาง น้องดำอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ทางเอาเป็นเผยสบายดีเด้อ อ่ายังนี่ เอาให้นี่บ่ ไปเอาไปให้เพิ่น น้องดำเนาะ อ่าฮอดแต่เดินว่าถึงจะ
พ่อจะถึงแล้วเนาะ
อื ม
บ่าวแสน
เออสบายดีเด้อ
แสดงว่าสิมานี่ล่ะก็เลยว่าโอ้ไปกินกาแฟจนก่อนเฮาห่วงเนาะ
<laughs>
ชื่นอยู่บ่ครับบัดนี้
เออ
บ่
เออ
ทำไม
น้องด
ใส่ไหมบอกใส่ไม่ใส่ใส่
ำอืม
เงี้ยไว้
ประตูยังบ่ทันได้มาเนาะ
หอมอยู่แล้ว
เออ
ตู้คนมึงบ่มา เออ
เออ
ความสูงอยู่ซ้ำเดี๋ยวนี้แรกกันเนาะ
เฮ้ย
ใส่บอกใส่บ่
เริ่มเป็นผู้บ่าวเริ่มอายแล้วบ่
เออ
เออ
เอิ้นนะเอิ้นเร็วเข้าไปเฮ็ดนั้นนี่
บอกออกมาบอกเนาะเออ
แม่แม่ออกมา
เต็มหมุนลุกอยู่นั่นกับบัตรที่นี่ อายแล้วบ่ได้มาเรื่อยแม่นบ่
อืม
เริ่มใหญ่ บ่ลืมนะบัดนี้เนาะ
เป็นหยัง เป็นหยังคือว่าหาย
ใช่ แล้ว
อืม
เออเลยเลยบ่มา
มาดิ มานี่ไหม
เปื่อยเปื่อยน้ำอ่อน
เขินเขิน
แล้วบัดนี้เขินได้นี่
นี่กินขนมมา
กินขนมกินขนมขนมเด้อ
อ่าช็อกโกแลตนี่
อ่ามามาพี่อันพี่ฮะโค้งโค้งมาพี่
โอ้นั่ง
อ่า
อ่านบนบเพิ่นเด้อนบเพิ่นเด้อเอ
เออ
อ
กราบลงเนี่ย
มาไว้ลูกเตี้ยมาไว้ยัดอันมาไม่ลูกอ่อนหั่น
ลงเออ
เออระวัง มีเด้อ
มาแม่แม่
มีเหรอทางหลังเจ้า
เอานี่ เอานี่
ทางหลังเจ้าบ่บัด
มาแม่ลูกอ่อน
สกใส่ นี่เอาบ่นี่เอา
โชคชัยยิ้มดีแท้โชคชัย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนใช่ไหนเนาะ
ใส่
ไปดี
ใส่
อืม
ผู้มันมันนี่ใส่ อ่านี่นี่นี่ขนมขนมนี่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 
มัน ไปแล้วเนาะ
เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ย เอาเออ
อืม
เตรียมว่ารถแล้วนี่
เมารถบ่
เดี๋ยวนั่งพี่เตี้ย
รถบ่เย็นอันแอร์รถบ่เย็นมันเย็นเด้
<laughs>
นอน
กินอิ่มแน่แล้วว่ะ
นอนบ่
นอน
เยี่ยมจนหักหมดแล้ว วิ่งรถจนหักวิ่งรถตัวแจ๊
<laughs> เออ
เราเรื่องอะไรน้องเตี้ยเมารถบ่จ้ะ
กินอิ่มหลายเนาะ อืม
มีเพื่อนนั่งรถรถ
อืม
เนาะเออ เมา เออพอดีมัน มาเรียน มาเรียนน้ำ นั่งเตีย เดี๋ยวนั่งพี่เตี้ย มานั่งพี่เด้อ
ไม่มานั่งนั่ง
อ่า
นี่นั่งอยู่นี่ล่ะ เอ้ยนั่งพักนั่งอยู่นี่ก็ได้
เออเออนั่งนี่ละ
อ่าน้องเตี้ย โอ้ใส่ชุดงามได้มื้อนี้ได้
เต็มชุดเลย
เขาปืนไฟสายตัวนี้ไปพัดแล้วกัน
โอ้
ไปชีวิต
เอาตำรวจจับเลย ชื่อปืนเออเห็นว่ากินนี่เกือบ
เจอไปสองแสนเมื่อกี้นี่
ฮะ
ฮะ
เบิดไปชองใบเขียวไปสองแสนเขียว
เออเสียยังไงล่ะบ่จิต
ไว้ก็ไปกับ
ผมไว้ก็ไว้กับกี้
ผมไว้เพราะว่าเราเล่นไว้กว่าจุเฮาเด้
อันไว้จับห้าสิบได้บ่จิตแล่นหกสิบได้
อ่าๆขนาดมาหลังยังมาไว้เนาะ
เนาะมาลำดังนี่นี่ ไว้เกินห้าสิบเด้บ่เห็น
ทำก่อน
ฮะ
ไว้เกินห้าสิบเด้
เออ
มันน่าต้องแล่นสี่สิบเก้าเด้อบ่น่าเนาะ
ไปว่าเพิ่นติดป้ายไว้ยังแปดสิบทาง
เอานาง
เจ็ดสิบแต่มื้อนั้นข่อยเจ็ดสิบก็ยังเสีย
ยังดอก
เจ็ดสิบสอง
ใจครับเนี่ย
อ่ามันเป็นยังดอกเนาะ
ใช้ใช้อันคือคือเขานั่งชาติดีด้วย
เออ
นั่งนั่งชาติดี
เอานั่งสาดเนาะ
อืม
อ่าพอดีมายาม เตี้ยซะละแต่เขา ซุ่มโมลูกศิษย์ลูกหาเขาฝากนมมาให้ฝากนมปลากระป๋อง ฝากปลาห้อม ฝากปลาห้อมมาให้แจก
หนาวเนาะ ผมเลยคุณเด้
โอ้ขาดตัวอย่างแล้วเนาะ
ต้องชินาอยู่
อุ่นก็
เนาะ
อุ่นก็พามา เอาผ่านเวียดนะ
เออ
ยันเวียดเพิ่น พาเวียดพาเวียด
นี่นี่นี่ตัวตัวนี้แล้ววะนี่ตัวจบเลย
น่าจะพื้นเท่านี้ติ
เอามาได้เลย
เออ
เดี๋ยวเรายางของมันพี่ดูดูดู
มีของห้องมีบ่ มีของห้องมึง เออนี่เติมเพื่อนนึงนี่เอาย่าเราบ่อยู่บ่
โดยเพิ่นไปค่ายทำไมนะเพิ่นไปยังไม่มา
อืม
ใช่ป่ะฮะ มันไปหาน้ำใหม่ป่ะ
ไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นก็เนาะ
ปล่อยปล่อยมันโหลดปล่อยมันโหลดปล่อยมันโหลด
ทางทางไม่
เออ
ยิ้มดีได้เพิ่น
อารมณ์น้อยอย่างยิ้มตลอดเนาะเพิ่นนี่เนาะ
เริ่มดีเนาะ
นั่งเข้าไปแล้วมันก็
มันอารมณ์ดีเว้ย
ก็เริ่มดี
อารมณ์ดีเนาะ
ต่างมาเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านมันก็สิได้อยู่แล้วตัวนี้ มาเบิ่งเฮียน บัดนี้เหลือหยังบัดนี้เหลือ เหลือพื้น
พื้นเนาะ
พื้นโบก
เหลือพื้น เทพื้นก้อนตี
ใช้พื้น ติดปาน
สร้างก็เจ้าว่างบ่ได้สร้าง
สร้างเพิ่นไปใช่เนาะ
เพิ่นอยู่ไหน
อยู่หน้าบ่
เอามันเบิดมันมันเบิดงวดเบิดงบยังไงจังซี่แม่นบ่
แม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดเที่ยนะครับ
เด้บ่มีเฮ็ดบ่
แต่ว่าแต่ว่าเครื่องเฮาบ่คือว่ามีปูนมีหยังมาเพิ่นก็มาคือมาเทได้เที่ยนะครับ
อืม
อ่า
เออพอดีพอดีอะ
มีแต่
เรายังว่าอยู่เอาอาจารย์บ่ไปขึ้นอันเฮียนใหม่ง่ายบ่ขึ้นจังไดมันบ่ทันได้แล้วเลย
<laughs>
มันเหลือหยังเนี่ย
มีแต่ตอนนี้คือเฮเฮาก็มีได้เฮทรายก็มีเนาะ
ก็มีแหละเนาะ
มีแต่อ่า ปูนเอาปูนแดงมาครับเอาปูนแล้วก็เพิ่น อ่ามีปูนมาแล้วก็ก็เพิ่นก็สิเทเทก้อนบ่หรือว่าสิโบกก้อนก็อีงตามทางสร้างเพิ่น
ก็มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ คัน คันเฮาสิเฮ็ดไปให้มันแล้วเลยก็ โบกก่อนเทก่อนก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันสมมุติว่าคันสิเฮ็ดอยู่ก่อนก็เทพื้นซะก่อน
ใช้พื้นก้อนเนาะครับ
อ่าบัดนี้ก็ บัดนี้ก็เฮ็ดให้มันแล้วโลดแล้วให้สร้างมานั่นให้มันแล้วเพราะว่า มันขาดหยังล่ะว่าซั่นอาจารย์เอกเราก็ว่า ถาม ขาดฉาบขาดอุปกรณ์เพิ่นก็เออให้เพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วโลด
ไปดิ
เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นจังสิ เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นจังสิมา
อืม
เออบัดนี้ก็บอกสร้างมาเฮ็ดต่อโลดบัดนี้
ครับ
เออเพิ่นรับปากแล้วบ่ยากดอก
<laughs> มีแต่เพิ่นให้
ผู้นำข่าวสารไปประชาสัมพันธ์ให้ซื่อๆ เออนักบุญทุนผู้อื่นด้วยกัน
เออ
ไป
เนาะ
ไปเบิ่งหมองหันหมองนี้แล้วก็ไปเว้าไปโปสู่เขาฟังหมอง
อ่า
บ่แล้วก็เป็นคนที่ว่าไปเห็นอ่าตัวจริงก่อนว่าซั่นเนาะ
เออ ว่าหันก็ไปน้ำกันแหละก็เพิ่นเอาเสื้อผ้าเอาอหยังไปพุ่นทางเหนือ ทางเหนือทางไทย แต่ว่ามานี่เพิ่นบ่ได้มานำเพิ่น เพิ่นยากก็สิมาตั้งแต่พุ่นล่ะเพิ่นก็สิมาคันแม่นแล้วแล้วเพิ่นจังสิมา ขึ้นเฮียนใหม่อ่า พอดีสิมาขึ้นหามือมือเดียวกันนั่นนะกับเฮียนเตี้ยเนาะเตี้ย เออมือเดียวกัน ก็เลยดอก มันจังบ่ยากจังมาทีเดียวสองเฮียนหรอก
มาบัดเดียว
พร้อมกันเด้อเนาะ
ไปเฮ็ดนั่นแน่เนาะ
อ่า
นี่แน่
ของน้ำลงเตี้ยกันแล้วแล้ว
น้ำแล้วแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เจาะน้ำ
อืม
อ่าก็สิบ่เจาะน้ำนะครับ บ่ทันอยากให้เจาะยามนี้เพราะว่าคันเจาะยามนี้มันเจาะตื้น มันต้องเจาะยามแล้งอ่าเจาะยามแล้งมันจังสิฮู้ว่าน้ำพอใช้บ่พอใช้คันได้น้ำยามแล้ง คันได้น้ำยามแล้งมันก็ ฮู้ว่า มันใช้ได้ตลอดปีแต่ว่าคันไปเจาะยามฝน มันเจาะลงบ่เลิก ก็เจาะก็เอาจังซี่นะ
อ๋อ
เดือนสี่เดือนห้า
เออ
โอ้โอ้โอ้เนาะแบบนี้เนาะ
แม่นก็เลยต้อง เวลาเจาะต้องเจาะยามยามมันขาดเขินน้ำ
ตอนน้ำแดงเนาะ
มันจังสิฮู้ว่ามันอยู่เลิกส่ำใด
เพราะว่าเห็น
น้ำยามฝนมันน้ำหนาดิน
แม่นๆเห็นเห็นบางครอบครัวนี่คือว่าสิบปลายเม็ดก็ได้แล้วว่าซั่นเนาะ
เออนั่นล่ะคันเจาะยามฝนเจาะลงไปเท่าใดมันก็ได้เด้
อ๋อ
แต่ว่าคันเจาะคันเจาะน้ำใส่เนี่ยอยากให้มันใส่มุมแรงก็เจาะเจาะยามแรงนั่นล่ะ คันได้น้ำคันคันมีน้ำยามแรงก็ยามฝนก็บ่ต้อง ต้องถ่าถ่าอีกจักหน่อยขึ้นเฮียนใหม่ก่อนเลยใส่น้ำลงโม่ก่อน เออบัดนี้พุ่นน่ะเดือน เดือนหก เดือนสี่ก็ได้เดือนสี่เบิดฝนแล้วเดือนสี่
เดือนห้า
ก็ได้เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจาะก็ได้บ่เป็นหยัง
ช่วงช่วงร้อน
แม่นช่วงร้อน
อืม
จักว่ามีน้ำใส่บ่
ช่วงนั้นแนมไปมันเป็นยิบยิบเนาะ
ไปผ่านมาแล้ว
เออเอาไปแล้วด้วย
โอ้ยแล้วไปมาบอกเรามาตัวเรา
แต่หนา
ว่ามาจะลงจะลงถ่ายปุ๊บปั๊บเลย มาจะนา
แต่เนี่ยมันหนูใส่ทั้งสาม
อืม
โมง
ปลูกมั่วขายบ่
ทั้งสามคน
บักอื้อจะปลูกบักอื้อว่าท่าน
มื้ออื้อยามนี้ได้บ่เนาะ
เอ้ยบักอื้อนี่ล่ะยามมันใหญ่ล่ะนี่เออวางวางบุญวางหันก็เจ้าก็เอามาเพาะบ่ได้น้อย
แม่นบ่
ได้
อ๋อ
หมูหมักแตง
หมูหมักเตงเนาะ หมักสาลี
อืม
ใส่ดีแล้ว
สวัสดี
พอดีมาพาวมาพาวมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งบอกเขา ก็บอกแค่ไหนมันแล้วก็สิให้เล่าเสียเสีย
ชื่อว่าชื่ออะไร
มันแล้ว เออ ทางเอาบุญ
เนี่ยไปแล้ว
คนมาเฮ็ดบุญด้วยกันวัดตะชวน อ๋อบ่ได้ได้ขนมทางไหน
ก็ชุดตัวเตี้ย คือเคยเห็นอยู่ก็ชุด
อืม
ชุดเลย
เอาเนี่ย นี่ อีหยังแน่นี่มาม่าบ่
เอามา
ม่า
เอาห่ม
ปลากระป๋อง
นมกับปลากระป๋องกับมาม่านี่คนที่เขาเอาเจ้าเอามานี่ บ่ได้ถามชื่อเพิ่นจักเที่ยเพิ่นมายามใดเพิ่นก็หอบมา อ่าเพิ่นก็เอามาขนมาแต่ร้อยเอ็ดเท่านั้นก็ ฝากไปทำบุญในราคาบางที
มันเป็นเจ้าของแบรนด์บ่ครับ
ฮะ
มันเป็นเจ้าของโรงงานบ่
บ่ฮู้คือกัน
บ่ย่านว่าเขาเป็น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผ เออเพิ่นมาเพิ่นก็มีตั้งแต่ฮู้ฮู้ว่าเฮา คันมันขามมาซะละฝากไปทำบุญได้เด้อเพิ่นก็ว่าจังซี่ มากับครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะลางเที่ยก็ ลางเที่ยเพิ่นก็เอา เอาพวก ฟุตบอลก็มีเด้ พวกฟุตบอลพวกไอ้ แบดเทนนิสพวกเครื่องกีฬา ลางเที่ยก็เครื่องกีฬาลางเที่ยก็ขนม เอาไปแจกเล็กน้อย นม แต่ว่าของห้องนี่เป็นของ ลูกศิษย์ดอกเป็นของลูกศิษย์อีกผู้หนึ่งเป็น ตำรวจ ผมซื้อของห้องมาซะแล้วก็เลย เอามาถวาย เลย เอามาแจกก็เลยเอามา หันแน่มองแน่
อืม
ต้องใช่มาหนีไหม มาเด้อ อุ้มมาอุ้มมาใส่อุ้มมาโอเค นะอุ้มมา
อุ้มไปได้ฮะอุ้มไปหาทางไปกัน
ปึ๊บมาเนี่ยมานี่มา
ไงเนาะไงเนาะ
เออใหญ่มากแค่ว่ะใหญ่มากแค่เนาะ ใหญ่มากแล้วแค่อ้วน อ้วนขนม
เออ
เออลืมไปเลย
อุ้มแล้วบัดนี้
ได้อุ้มแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ได้แล้ว
ตอนยังน้อยเสืออุ้มได้
เออถ้ากินน้อยอุ้มได้
นี่เป็นเป็นเลยเนาะมือละลาละลาลงแล้วบัด
ใส่มีบ่ได้แล้วใส่ ปแปด มึงบ่เรียน บ่เรียนต้อง ต้องขยัน อย่างเดียวเลย
ขยันแน่เนาะ
คันบ่เรียน
บ่ได้เรียนเลยเนาะ
เรียนก็ต้องขยันคือเก่าแต่ว่าคันบ่เรียนต้องขยันกว่าเก่า คือยังคือยังคือยังบอกหมู่บ่าวจิตบ่าวตาบ่าวแสนเงินมันบ่อยู่นำไผ
คนที่คาด
เงินมันบ่อยู่นำคนขี้คร้าน
เออ
อ่าคันผู้ใดมันน่ะมันแล่นหาดอกเงินน่ะ
ว่าจิตจำขึ้นใจได้เนาะว่าจิตเนาะ
จำขึ้นใจ
แรงว่าตำรวจที่นี่ก็ลูกมัน
แม่
ปฏิบัติหน้าที่
อืม
มือเสียกับพี่หาเขา
อ่า อ่า
แม่และจำเอาเด้อ อาจารย์มันบอก
เงินผู้ใดไปส่งแล้ว
ใช่ไหมครับ
ไปบ่สิ
ใช่ไหม
อ่ามันหลายคนแล้วเป็นภาษาเลยแต่ว่าแต่ว่าวางมาวางอัน เตะกับบักเตะมากอะสองคนก็เฮ็ดประมาณห้านาทีแล้ว งานก็ไปประมาณห้านาทีก็ได้แต่ว่าบ่ฮู้ว่า
เฮาเฮ็ดแหละข้ามไปข้ามไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าเฮ็ดข้ามไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เขามีเขามีพาสปอร์ตกับ
เฮ็ดบัตรขาวบ่ครับ
ก็ คันสมมุติว่าอยากให้ ให้มันคือกันเบิดก็เฮ็ดบัตรขาวคือกันเบิดแล้ว
มันได้ไปได้มาพร้อมกัน
เออ
เพราะว่าเฮามัน
มาพร้อมกัน
ก็บ่ได้แบบว่าเฮาสินั่นเนาะไปแค่เดียวแล้วก็กลับมาเลยนี่นะ
บัตรขาวมันสิแพงกว่า
แสนเศร้าบ่หรือว่าแสนสามสิบนะครับประมาณ
ทำในบัตรขาวมันแพงกว่าบัตรปอด
อ่า บัตรประชาชนนี่เพิ่นบ่ค่อย
แสดงว่า เตรียมข้ามฝั่งไทยบ่ได้มื้อนี่เนาะ
เพิ่นสิครอบสำมะโนครัว เพิ่นก็เขียนรายชื่ออย่างเฮาแล้วก็ติดรูปปั๊บใส่แล้วก็จับเรียบร้อย
แล้วก็มันยาก
เฮาเฮาเฮาบ่ได้อยู่โดนก็ยากบ่จ้ะ
สามมื้อนะบ่เป็นหยัง
สิหยังไป
เจ้าเป็นเดือน
กินข้าวแล้วก็กลับมา
จักเนาะ
มันคือกันตอนที่ผลว่า
เป็นว่าลงสุขา
เออครับไปแล้วก็กลับเลยแล้วไปกินข้าวแล้วก็มาสินะบ่ได้นั่น
อยู่สามมื้อ
มันมันปิ้นบ่ได้เด้มันเป็นเหี้ย
แต่ว่ามื้อนี่ข้ามพร้อมพร้อมกันเลยแม่นบ่ครับอาจารย์ข้ามพร้อมกันเลยแม่นบ่
ทำพร้อมกันนี่แหละ
อ๋อ
ทำพร้อมกันนั่งรถโดยสารไปนี่แหละ
ครับ
จังให้โมด เออเขาบอกเบียร์โมดเออเขาบอก คุณ เออ
ทีมงานเขา
เออ
ได้ทำให้แล้วอื่น
<laughs> มีรถราคาบ่ได้เนาะ
ลอยไปงานคุณเลย
มีรถราคาบ่ได้เนาะ
เปลี่ยนอาชีพเลยบ่
ขี่เรือขี่รถเอาขี่เรือขี่รถถามไทยนี่ ขี่เรือหรือขี่รถ
<laughs>
หรือว่าให้ทางพระอาจารย์เพิ่นเล่นเกมบ่ไปน้ำแข่งกันบ่
แข่งกันเอาทางกันดิ
สามคันขามลานบ่ได้จักคันเนาะคันก็ดีเลยครับ
เออไปจอดไว้หันได้มื้อน่ะ
จอดไว้หันมาเออพอดีเอ่อหมู่ ไอ้ เขาบอกเบียร์อ่าเบียร์ฟาร์มหักสักคนแล้วก็ หมูว่ะ แล้วก็หมูเสียหมู อ่าเขาสิมาหับเขาก็ได้สิถือโอกาสเลี้ยง
ไปใกล้ลูก
ปีใหม่นั่น
เอ้ยลูกเตี้ย
อย่าไปใกล้หมาเด้อลูกอย่าไปใกล้หมาเด้อ
เด็กน้อยมัน
อย่าไป
บ่เล่นเด้อ
ไม่ได้ลูก
พอแม่มันตัวแดงๆป๊าบโมันงามวิทย์ไทยแล้ว
มามาพี่ไม่พาไปเรียนอย่าไปใกล้ลูกมันเดี๋ยวมันมามันมันสิรักกัดเฮา
ย้อนแน่เนาะ
เออมันสิรักกัดเฮา
ตู้ยังบอกอยู่ไป
มันบ่ได้เรียนกันกับมัน ระวังหมาสวบ หืม
ว่าเฮือนเนาะงามเนาะหักยอมรับว่าเฮือนช่างประเทศนี่คักก็ดี
อ่า
ละเอียด ละเอียดคิดเลยทั้งไม้ทั้งการก่ออีกนะ แบบว่าถือว่าสมสมชื่อว่าช่างก็ดีเนาะ
บ่เห็นบ่ฉันจะโมเมนต์ทางนะบ่เห็นประตูให้เจ้าน่ะ เห็นบ่จะโมเมนต์ทาง
อีคู่มื้อใดดีวะ
สร้างอยู่ได้ว่า
โป่ง
สร้างอยู่
สร้างมา
สร้างมากดิ
เดี๋ยวขึ้นไปหลายๆนะฮะเดี๋ยวได้เขาโรบินสันเบิดบ่หน่อยเด้ โรบินสันมุกดาหาร
อืมเตรียมมาเด้อว่าตาเพื่อข่อยนำเด้อ
เดี๋ยวน้ำวาต้าเลยเนาะ
เด้พี่ใหม่ให้น่ะเด้
เงินบาทได้
เออ
เงินกี่มันบ่เอาได้ เออ
เต็มทงอยู่แบบนี้
มันกี่
เออเงินข่อยถือว่าหลายอยู่
มันสองล้านดิ
เออสองล้าน
มาเงินกี่
แล้วเนาะ
เออ เอ้ย
ไปนาอยู่อ่ะดิสองล้าน
เนาะ ว่า
สาบถามค่าสาบค่า
อ่าน้องดำพูดแต่ว่าค่าค่าโบกไง เบิ่นบ่ได้บอกบ่ อ๋อ โบกมีมีแต่โบกนี่ที่เราเพิ่มเติม
เออเพื่อนเขาก็สิเทขึ้นมาประมาณหาเส้นเนาะ
แม่นครับ เพิ่นก็ใช้เทกันมานี่แต่ว่าแห่ทราย
ตรงนี้ก็สิเทเสมอนี่บ่เฮ็ดอีก จังไดเฮ็ดสิตีแบบขึ้นมาอยู่เทเทเสมอนี่
อันนี้ก็สิเทเทเรียบก่อนครับ
อ่า
อ่าหมอนี่ก็สิเทเรียบเรียบไปก่อน
เทเรียบเทเรียบ
ครับ
นี่เนาะ
ครับเทเรียบไปก่อน
เจ้านี่ล่ะกำลังพอดีค่าใช้จ่ายก็บ่เปลืองหลาย
<laughs> โอ้โห
พอได้อยู่ได้เซา
วางในก็ถือว่าโอ้กว้างครับเด้ครับอาจารย์ ห้อง
เพราะว่ากันแต่มันถาวรก็กันเลย
แน่นหนาดี <laughs> มามารอบก่อนรอบมารอบคือนี่นี่ยังเฮาเฮ็ดหยังก่อวะ เฮ็ดโครงบ่ครับเฮ็ดโครงเนาะอ่ายังบ่ทันได้มุงตอนน่ะ อ่ามาเดี๋ยวนี้ถือว่าใส่ ไม้ใส่โครง ละเอียด
ข้างในแล้วเหรอบ่ เอ้ยทางตลาดเพิ่นพุดอยู่ คนอยู่เนาะ
<laughs>
เจ้าคุณบ่ ดีอยู่ มื้อนี้บ่
คักคัก มีแต่เทพื้นนั่นก็โอเคแล้วเป็นตาอยู่แหละที่บุงที่บานน่ะโอเคแหละเนาะ เออ แน่นหนาเด้อ
ก็เพียงว่าเนาะเพียงว่าเอ้ยเนาะ
โอ้ไม้นี่ยาวแท้พี่น้องเนาะ ผักหญ้าทางน้องดำเพิ่นเนาะ อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย อ่าสุ่มเย็นดีเนาะ โอ้เขียวยุ่มๆผักบัวผักบกเพิ่นก็เริ่มขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะประมาณนี้เฮือนชานน้องดำ ถือว่า มุงเป็นที่เรียบร้อยแน่นหนาดีพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นพวกบานบวงเกาะวงกบเนาะ อ่าแต่ว่า ถ้าว่ามีก็ทางสร้างเพิ่นก็สิ ติดตั้งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโบก เทพื้นเนาะ มีแต่ติดตามเบิ่งนำกันต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจั่งใดทางบ่แสนก็สิมา อัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าคือมื้อนี้ก็ทางพระอาจารย์เพิ่นแวะมาเยี่ยมมายามเนาะมาหา อ่าเอาผ้าห่มผ้าแพรอะไรอยู่ในกินหรือว่าเป็น อ่านมปลากระป๋องมาให้ทางน้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปติดตามเบิ่งนำกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย